ทำนายกันต่อนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนในช่วงเดือน สิงหาคมนี้นะครับ ถ้าเคยผูกดวงใช้การผูกดวงเป็นหลักนะครับถ้าไม่เคยอนุโลมให้ใช้ราศีแทนไปก่อนนะครับ ไพ่ใบที่1นะครับเปิดมาเลยนะครับของชาวมีนก็คือได้ แฮงแมนนะครับ มาเลยนะฮะแฮงแมนมาใบแรกเลยนะ ใบที่2ครับ ได้ไพ่5ดาบ นะครับ <laughs> ใบที่3ครับได้ไพ่เด็กถือไม้นะครับ แล้วก็ใบที่4ครับได้ไพ่6เหรียญนะ6เหรียญ เอาละครับสำหรับชาวมีนในเดือนสิงหาคมนี้เนี่ยไพ่ใบแรกนะครับแฮงแมนนะครับ แฮงแมนเนี่ยปกติแล้วจะเป็นไพ่ที่เราอาจจะพูดถึงในด้านลบนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าไพ่ใบนี้ มันบอกว่าสถานการณ์ชาวมีนเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่เราต้องทำอะไรก็ตามเนี่ยอย่ายึดติดกับบางสิ่งบางอย่างมากเกินไปแล้วก็พยายามคิดมุมกลับ นะครับคิดมุมกลับคิดถึงหัวอกเขาหัวอกเราอะคล้ายๆอย่างนั้นนะครับบางทีเนี่ยเราทำงานหรือเราเรียนหรือเราจะทำอะไรก็ตามเนี่ย บางทีที่เราวิตกกังวลเนี่ยมันเป็นเพราะว่า เราไม่ คือเรามองแต่มุมตัวเองนะครับลองเปลี่ยนแนวคิดหรือปรับแนวคิดมานิดนึงว่าเอ๊ะ ถ้าเราเป็นเขาในตอนนี้เราจะทำอย่างไรนะครับ ลัคนาราศีมีนเนี่ยโดยธรรมชาติจะเป็นคนที่มีคุณธรรมสูงอยู่แล้วนะมีดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเข้า อกเข้าใจคนอื่นได้ง่ายนะครับแฮงแมนเนี่ยบางทีก็จะหมายถึงว่าคุณอาจจะต้องใช้เวลาไปหยุดคิดทบทวนเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับเพื่อพัฒนาเพื่อเติบโตต่อไปนะครับอีกมุมหนึ่งนะ ชาวมีนในช่วงนี้ น่าจะมีความเจ็บป่วยเกิดขึ้นนะครับเจ็บป่วยจากโรคเรื้อรังนะใครที่มีโรคประจำตัวก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับอาจจะเป็นโรคเก่ากำเริบก็ได้นะครับหรือบางทีอาจจะเป็นโรคเกี่ยวกับ จากไพ่เนี่ยผมมองว่าเป็นใน2กลุ่มนะอย่างแรกก็คือกลุ่มเกี่ยวกับข้อนะครับเกี่ยวกับการเดินเหินนะกระดูกข้อเท้าอะไรพวกนี้นะครับขานะครับ2ก็คือ ประเด็นเกี่ยวกับสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องของ บริเวณศีรษะนะครับเช่นปวดหัวใครเป็นโรคเกี่ยวกับไมเกรนไซนัสอะไรพวกนี้ครับบริเวณส่วนหัวส่วนหน้าเนี่ยก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับแล้วก็พวกกระดูกพวกเท้านะครับการเกิดอุบัติเหตุระมัดระวังนิดนึงนะครับหรือบางทีก็ มันจะเป็นโรคเก่ากำเริบอะนะเช่น ใครอะสมมุติใครเป็นโรคเกี่ยวกับกระดูกข้อก็ลองตรวจดีๆนะครับในช่วงเวลาเดือนนี้นะครับไพ่5ดาบนะ ไพ่ห้าดาบเนี่ย อ๋อผมรู้ละ <laughs> คือที่เราต้องไปทบทวนไปคิดอะไรให้เยอะๆเนี่ยมันสอดคล้องกับสถานการณ์ที่เราเจอด้วยครับเพราะว่าได้ไพ่ห้าดาบนะฮะดูเหมือนว่าชาวมีนเนี่ยจะต้องไปฟาดฟันอะไป แก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเดือนนี้เป็นเดือนที่ชาวมีนเนี่ยจะต้องคอยสะสางปัญหาต่างๆนะครับซึ่งมันอาจจะเป็นปัญหาในที่ทำงาน ปัญหากับคนรอบข้าง รวมไปถึงการ ยังไงอ่ะ มันจำเป็นต้องทำอ่ะ นะมันจำเป็นต้องทำอ่ะด้วยอาจจะเป็นด้วยหน้าที่หรืออะไรเช่นสมมุตินะ ชาวมีนทำงานในเกี่ยวข้องกับ บุคลากรเงี้ยเราต้องคอยตรวจสอบการทำงานของคนในที่ทำงานแล้วเผอิญเขาก็ผิดจริงๆเขาก็ทำไม่ถูกเนี่ยคุณก็อาจจะต้องลงโทษไปตามนโยบายต่างๆที่ทางบริษัททางหน่วยงานเราได้วางเอาไว้นะฮะคือ ผมมองว่าการที่คุณต้อง เอาชนะเอาสิ่งที่ถูกต้องมาจัดการเรื่องราวต่างๆในที่ทำงานเนี่ยมันก็คือความรับผิดชอบหน้าที่นะครับแต่มันอาจจะทำให้คุณวิตกกังวลแล้วก็ต้องกลับมาคิดทบทวนนะอาจจะเป็นเรื่องของจิตใจเหมือนที่พูดไปตอนต้นนะว่า ชาวมีนเนี่ยเข้าถึง อกถึงใจคนอื่นได้ค่อนข้างดีเลยนะมีความเป็นแม่พระสูงนะครับ บางทีก็ ต้องยอมรับอ่ะเนาะว่าถ้าสิ่งที่เราทำนั้นมันถูกต้องนะไม่ใช่เป็นการ กลั่นแกล้งคนในที่ทำงานเฮ้ยเอาเรื่องกฎเรื่องอะไรมาใช้แล้วบีบทำให้คนในที่ทำงาน ออกหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าประเด็นอีกเรื่องนึงคือการพยายามเอาชนะนะครับ คุณก็น่าจะชนะแหละไพ่ห้าดาบเนี่ยคุณชนะนะฮะแต่ว่ามันอาจจะต้องเสีย ยังไงอะเสียความสัมพันธ์หรืออาจจะมองหน้ากันไม่ติดอะด้วยเหตุอะไรอันนั้นต้องดูแล้วแต่บริบทของบุคคลนะ ถ้าคุณเป็นคนยึดมั่นในเรื่องของกฎระเบียบเนี่ยการที่คุณลงโทษหรือเอาชนะเพื่อนทำงานหรืออะไรก็ตามด้วยกฎระเบียบเนี่ย ก็ผมก็คงไม่ตัดสินใครนะครับว่ามันถูกหรือมันผิดนะแต่อย่างน้อยเนี่ยมันก็มีเรื่องของความถูกต้องในที่ทำงานนะมันก็พิจารณาได้หลายแง่มุมอ่ะบางคนก็นึกถึงใจคนนะเช่นเฮ้ยอีก อะไรเนี่ยอีกสมมุตินะอีก1ปีจะเกษียณก็ปล่อยๆเขาไปบ้างเหอะอะไรเงี้ยเรื่อง ผิดเรื่องถูกอาจจะไม่ได้เข้มมากแต่บางคนก็อาจจะเป็นคน เคร่งครัดกฎระเบียบอ่ะเฮ้ยไม่ได้ จะเป็นคนที่ใกล้เกษียณหรืออะไรเราก็ต้องใช้กฎมาตรฐานเดียวกันอันนี้มันบอกไม่ได้นะถูกผิดยังไงมันก็เป็นเรื่องของ มุมมองและความคิดนะครับบางคนก็เน้นกฎระเบียบบางคนก็เน้นจิตใจบุคคลก็ไม่ว่ากันนะครับเพียงแต่ว่าสถานการณ์เนี้ยคุณจะเจอเยอะหน่อยนะฮะให้ เด็ก ถือไม้นะครับไพ่เด็กถือไม้ตรงนี้เนี่ย ชาวมีนเนี่ยดูเหมือนว่าการจะทำงานใดๆให้สำเร็จเนี่ยคุณอาจจะต้อง ขอรับการสนับสนุนหรือขอความช่วยเหลือจากคนที่อายุน้อยกว่าหรือคนมาทำงานใหม่ๆนะครับหรือคนที่เป็นสมาชิกใหม่ก็ได้บางทีอาจจะอายุมากกว่าแต่เพิ่ง มาทำงานนี้อะไรเงี้ยนะครับเขาจะให้การช่วยเหลือการสนับสนุนเราดีนะครับคนคนนี้จะเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นสูงนะครับอาจจะยังไม่เก่งแต่มีความกล้านะครับมีความกล้ามีความกระตือรือร้นที่จะทำงาน ที่จะ support เรานะครับฉะนั้นเนี่ยในเดือนสิงหาคมนี้ชาวมีนถ้าต้องการให้ใครช่วยเหลือเนี่ยให้มองคนที่มีลักษณะนี้นะก็คือ 1 อาจจะเป็นน้องใหม่ 2 อาจจะเป็นคนที่เป็นเด็กกว่าเรามากๆนะครับ3 ก็อาจจะเป็นคนที่อายุไม่ห่างกับเรามากหรือแก่กับเราก็ได้แต่ว่า เพิ่งมาใหม่อาจจะดูเป็นน้องใหม่ในที่ทำงานนะครับแล้วคนคนนี้ค่อนข้างจะมีไฟในการทำงานเยอะ นะครับแต่ประสบการณ์อาจจะยังไม่ได้เก่ามากนะก็ทำงานประคับประคองกันไปได้นะครับต่อมาครับ ไพ่ใบต่อมานะ6เหรียญนะฮะดูแล้วต้องเป็นแม่พระสักนิดหนึ่งนะเดือนนี้ชาวมีนน่าจะต้องได้บริจาคนะครับเสียสละให้ความช่วยเหลือกับผู้ที่ เขาต้องการการช่วยเหลือเนี่ยมัน เหมือนไพ่ใบที่4เนี่ยกำลังจะบอกใบ้ชาวมีนว่า คุณทำอะไร ไปเนี่ยให้นึกถึงความมีเมตตาความมีจิตเมตตานะครับถ้าคุณเป็นคนที่เป็นคนเข้มงวดในกฎระเบียบเนี่ยบางครั้งคุณอาจจะเอาชนะ สำเร็จได้นะแต่มันทำให้สูญเสียความสัมพันธ์นะครับไพ่ใบนี้มันบอกว่าคุณควรจะมีเมตตาให้กับคนรอบข้างบ้างนะครับนึกถึงอกเขาอกเราบ้างนะฮะ แต่โดยพื้นฐานแล้วผมมั่นใจว่า ชาวมีนน่าจะเห็นอกเห็นใจคนอื่นนะเรื่องของการเงินนะครับ เดือนนี้ แนะนำนะ การเงินยังไม่โดดเด่นมากนะครับ ถ้าจะทำอะไรเนี่ยให้วางแผนการเงินดีๆเพราะว่ามันมีโอกาสในเรื่องของการใช้เงินไปกับเรื่องของคนอื่นด้วยนะ ลืมไปเลยนะฮะเรื่องของคนอื่นเพราะมีคนอื่นตรงนี้มันอาจจะไม่ใช่คนไกลตัวหรอกอาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้องบุตรหลานของท่านนะครับบุตรหลานของท่านหรือว่าเป็นคนที่เราต้องให้การดูแล นะครับเดือนนี้ ลงทุนเก็งกำไร ถ้ามองว่ายังไม่ต้องการผลตอบแทน ในเดือน2เดือนนี้นะลงทุนไปก่อนได้ครับอย่าเพิ่งรีบขายนะฮะหารายได้พิเศษ เดือนนี้น่าจะทำกิจกรรมเพื่อสังคมครับกิจกรรมจิตอาสาจะดีกว่านะครับแล้วก็ใครมีเงินเยอะนะอย่าลืมแบ่งทำบุญบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำบุญให้กับผู้ยากไร้เดือนนี้เหมือนคุณต้องเสริมพลังทางด้าน เสริมบุญเสริมบารมีเดือนนี้นะทำบุญเยอะๆใครที่มีความเชื่อก็สมาธิเยอะๆนั่งสมาธินั่ง เรียกอะไรนั่งฝึกจิตอะไรพวกนี้นะครับก็ลองดูนะครับในเดือนนี้เอาละครับสำหรับปฏิสัมพันธ์ของคนที่จะเกี่ยวข้องกับชาวมีนในเดือนนี้นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นผู้ช่วยเหลือหรือคนที่มีปฏิสัมพันธ์ด้วยก็ได้นะครับ1นะครับก็จะเป็น คนที่มี ลัคนาราศีเมษนะครับเป็นมาเนาะลัคนาราศีเมษก็ได้นะครับพิจิกก็ได้นะครับหรือคนเกิดวันอังคารก็ได้นะฮะ ใบที่2ครับได้ไพ่ Aquarius นะครับก็ชัดเจนครับอันนี้เป็นคนที่มีลัคนาราศีกุมก็จะเข้ามาช่วย support หรือบางทีคุณอาจจะมีปฏิสัมพันธ์กับคนเหล่านี้ก็ได้นะครับก็ฝากเอาไว้นะครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตาม madutarot ด้วยนะครับสวัสดีครับ